โทรทัศน์รวมใจเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย เสนอ
โอ้ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบ่ายซ่าฮาเฮ
บายซ่าฮ่าเฮ ก็เป็นประจำนะครับท่านผู้ชมพบกับผมหยองลูกหยีตลกหน้าตาดีทุกวันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา
ฮะ ครับ
16 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีครับ
ครับผมเรา on air เป็นรายการสดนะพี่หยองนะครับแล้วก็ต้องชวนชื่นครับคุณผู้ชมครับสามารถรับชมรายการของเราได้ถึง4ช่องทางด้วยกันนะฮะช่องทางแรกนะครับพอใจ
ฮะ
Channel นะครับเบาใจทีวีเย็นใจทีวีแล้วก็เพลินใจทีวีส่วนคุณผู้ชมนะฮะสามารถชมทางท้องไลน์ได้
โอ้ย ทางออนไลน์
ออนไลน์สมอ ออนไลน์ซึ่ง on นี่ท้องไลน์อยู่แล้วนะฮะ ไม่เกี่ยวกันนะครับออนไลน์ได้ที่ www.pojaichannel.com นะครับคุณผู้ชมครับ
นะ บอกซ้ำย้ำเตือนกันสักนิดนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับท่านที่สนใจสั่ง
ฮะ
เจนี่ฟู้ดนะครับก็ 01นะครับท่านที่จะเล่นเกมกับเราเนี่ยในช่วงเวลานี้นะครับช่วงเล่นเกมนะครับ02อย่างเดียวนะครับอย่าโทรมา01เพราะรับกันไม่หวาดไม่ไหวแล้วครับเมื่อวาน60กว่าสายนะครับโทรเข้ามา
ครับผม โทรมาเล่นเกมหรือโทรมาสั่งของ
อันนั้นเบอร์โทรไม่โทรมาเล่นเกมแต่โทรเข้ามาเบอร์สั่งของนะฮะถ้าจะเล่นเกมต้อง02อย่างเดียวนะครับ
อ๋อ ส่วน01เนี่ยเป็นทีมเป็นชื่อของพี่หยอง
เป็นทีมงานของพวกเราที่คอยจัดส่งเจนี่ฟู้ด
เอาละครับแต่ก่อนอื่นจะเข้าช่วงแรกนะครับต้องดีใจกับนักกีฬาไทยโอลิมปิกนะครับซึ่งตอนนี้ก็คว้ามาอีก1เหรียญทองแดงนะฮะในกีฬาเทควันโด
ฮะ เนี่ย สองแล้วแก้วก็อยู่ในกำมือแล้วเหมือนกัน
แต่แก้วอาจจะทะลุเข้ารอบชิงอาจจะถ้าได้เข้ารอบชิงเนี่ยเหรียญเงินนี่แบเบอร์อยู่ในมืออยู่แล้ว
ครับ
นะฮะก็เป็นโอ้โหตอนนี้กำลังลุ้นมาเชียร์แต่ว่ามันดึกไปหน่อยนะพี่หยอง
เดี๋ยวเราไปดูแก๊กซ่าก่อนดีกว่า
อ่ะไปพบกับช่วงแรกครับช่วงแก๊กซ่าฮาเฮ
ฮ่าเฮ้
ช่วงแแจ็คซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
<laughs> เอาละครับท่านผู้ชมนะครับกลับเข้าสู่ช่วงแก๊กซ่าฮาเฮวันนี้แหมวันนี้เราเคยรู้จัก เดี๋ยวนี้บ้านเรากรุงเทพมหานครหรือทุกจังหวัดไหนก็แล้วแต่จะต้องมีรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะ
อ๋อเขาเรียกว่าจักรยานยนต์
จักรยานยนต์เนี่ย
แต่ถ้าเกิดจักรยานยนต์ขี่แล้วแบบว่าถูกกฎจราจรแล้วถูกเคารพกฎหมายเนี่ยนะก็ไม่โดนจับแต่ส่วนใหญ่นะเสาร์อาทิตย์หรือวัยรุ่นตามต่างจังหวัดเนี่ยโอ้โหพอเสาร์อาทิตย์เอาแล้วเขาเรียกเด็กแว้น
ฮะ ฮะ ฮะ
พอเด็กแว้นก็ต้องมีสกอย
สกอย
สกอยรองเท้าแตะ หรือเขาเรียกพริตตี้รองเท้าแตะ
โอ้ เรื่องนี้เราจะให้ไปดูเรื่องมอเตอร์ไซค์ครับอัตราค่าจ้างเขารับจ้างกันยังไง
อ๋ออยากรู้เหมือนกันมันเหมือนกันหรือเปล่าไปดูกันครับ
อ้าว
เจออีกก็โดนแน่
เป็นอะไรเครียดอีกแล้ว
ก็โดนวินมอเตอร์ไซค์ปากซอยเจ้าเล่ห์มันหลอกเอาอย่างดิพี่
เฮ้ยมันหลอกยังไงวะ
ก็บ้านผมอยู่ท้ายซอย
เออเออเออ
ต้องนั่งวินมาปากซอยมาทำงานทุกเช้าอ่ะพี่
อืม
มาประมาณ3 กิโล
ใช่
3 กิโลมันก็คิด20 บาทแต่วันนี้ดิวันนี้เจอไอ้มอเตอร์ไซค์มาใหม่เนี่ยเจ้าเล่ห์มันมีโปรโมชั่นให้เลือกพี่
เออ
มาบอกอย่างแรกคือเหมาจ่าย จากบ้านไปปากซอยอ่ะ20 บาท3 กิโลแล้วก็มีโปรโมชั่นที่ 2คิดตามกิโลกิโลละบาท
ทำไม เฮ้ย กิโลละบาท
จากบ้านไปปากซอย3 กิโลก็3 บาท
มันก็ถูกกว่าเก่าอะนะ
ไอ้นี่สงสัยมาอยู่ใหม่โง่ไง
เสร็จเรา
ผม ก็บอกพี่งั้นเอาคิดเป็นกิโลเลยไอ้น้อง
ขึ้นเลย
ควับป้าบจากบ้านมาปากซอยไวมาก
เออเออ
ป้าพอลงปุ๊บหยิบเตรียมเหรียญเลย3 เหรียญ3 บาทเอาไปน้องเฮ้ยพี่อะไรไม่ใช่ มันไปยกเบาะมันออกแล้วเอากิโลตาชั่งอ่ะมาชั่งหนัก75 โล
ก็เลย
เสียไป75 บาทโอ้โห
โอ้
ไงนี่หัวหมอ
<laughs> ไม่รู้ใครโง่
จริงๆเขาก็เป็นแบบว่าเทคนิคของเขานะ
<laughs> ฮะ
ต้องเข้าใจคำถามด้วยต้องเข้ากติกาของเขานะ
ต้องฟังให้ชัดเจน
โอ้ มอเตอร์ไซค์นี่ไม่ธรรมดานะครับเอามาถึงเรื่องผมบ้างพี่เคยโดนผีหลอกไหม
โอ้โหผีเหรอ
ครับ
ผีมันก็ไม่รู้ครับคล้ายคลับคามันใช่ผีหรือเปล่าก็ไม่รู้
ยังไงพี่หยอง
ฮะ
มันยังไง
คือมันเห็นนะมันเหมือนไม่เหมือนจะใช่ผีหรือไม่ใช่ก็ไม่รู้
อ๋อ
เราก็ไม่เคยสงสัยว่ามันใช่หรือไม่ใช่แล้วไม่กล้าถามไงพอเห็นพอสงสัยปุ๊บวิ่งทุกทีไง
อ๋อ อ๋อกลัวผีอะดิ คิดว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านคงจะโดนเรื่องผีอำบางคนอาจอยู่ในช่วงว่าครึ่งหลับครึ่งตื่น
อืม โอ้
แต่ผีอำแบบนี้มันเป็นยังไงไปดูกันครับ
เหรอ อืม
โอ้
เป็นไรพี่
ง่วงอะเนี่ย
อ้าว ทำไมไม่นอนอ่ะ
เมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับเลยโดนผีอำ
ฮะผีอำ
อืม โอ้โหเมื่อคืนนี้พี่ไปนอนโรงแรมแถวๆใกล้ๆบ้านนอนอยู่ปุ๊บนะกำลังเคลิ้มหลับที่ปลายเท้า เห็นผู้ชายนะตัวสูงติดเพดานเลยอะ
เหรอ
พี่หันไปเจอเฮ้ยผีนี่หว่า ชี้หน้าพี่เลยนะบอกเอ็ง
เหรอ
ณเดชน์ ชี้อย่างเงี้ย
ผีฮะ
แล้วบอกเฮ้ยผมไม่ใช่ณเดชน์นะครับผมตลกต่ายเชิญยิ้ม มันว่าไงเลยไหม
ว่าไง
<laughs> ข้าอำ <laughs> นั่นไงโดนผีอำมาคืนมีผีอยู่3 ตัวนะ
อ่ะเล่ามาพี่เป็นไง
มันนั่งคุยกัน ไอ้ตัวที่หนึ่งนะ เป็นผีแบบน่ากลัวมากมันจะพูดเลย
ครับ ฮะ ทำไมมันเป็นอย่างนี้
หันไปถามไอ้ตัวที่สามเลย ไอ้ตัวที่สาม เอ็งเป็นอะไรตาย เนี่ยไอ้ตัวที่สามบอก
เหรอ ไอตัวที่สามนะ
ข้า โดนยิงตาย
โอ้โห
ไอ้ตัวที่สามบอก
น่ากลัว
แล้วเอ็งอ่ะเป็นอะไรตาย ไอ้ตัวที่หนึ่งบอก ข้า โดนรถชนตาย
โอ้ยนี่หนักเหมือนกัน
ไอ้ตัวที่หนึ่งหันไปถามไอ้ตัวที่สองเลย
อ่า
แล้วเอ็งเป็นอะไรตาย
อ่า
ไอ้ตัวที่สองตอบเลย ข้ายังไม่ตาย แต่
แล้ว
ข้ามานั่งขี้
เรือ
<laughs>
เนี่ยเออ
ไปนั่งขี้โดนผีประกบ
<laughs> มีผีประกบเออ
ก็ว่ากันไปว่ากันไป
ครับผม
<laughs> อ้าวเดี๋ยวมาดูเรื่องนี้กัน
อ่ะมีเหรอ
มีอีกเรื่องให้อีกเรื่องหนึ่งไม่รู้เรื่องนี้จะขนาดไหนนะ
อ่ะ
รถไฟเรือเมเนี่ย
ลิเกตำรวจเลย
ไม่เกี่ยวกับลิเกตำรวจนี่มีแค่รถไฟฮะ
อ๋อรถ
<laughs> มันเอาจริงๆเวลาไปส่งเวลาไปเคยไปส่งใครที่รถไฟไหม
เอ้าก็
ที่สถานีรถไฟเคยไปส่งพ่อส่งแม่ส่งเพื่อนส่งใครหรือเปล่า
เคยไปส่งที่แดนเนรมิต
เหรอ ไปส่ง
รถไฟเหาะตีลังกา
ไปส่งลูกแกแล้วกัน
เออ
<laughs> เอาไปดูเรื่องนี้กันว่าจะขำกันขนาดไหน
อ่ะไปดู
เหตุการณ์บางเรื่องมันน่าขำอ่ะ
อ้าวแล้วไปเจอเรื่องอะไรมาขำขนาดนี้นี่อยากจะขำไม่เคยขำเลยตอนนี้ ฮะ
<laughs> เรื่องเกิดขึ้นที่สถานีรถไฟ
เออ
เพื่อนกัน3 คน
เออเออ
เดินมาด้วยกันก็มาส่งกันขึ้นรถไฟ
อืม
ล่ำลากันอยู่นั่นแหละ ลากันจนรถไฟออก
อ้าวเป็นเรื่องแล้วทำไงอ่ะ
วิ่งกันดิคันนี้คว้ากระเป๋าได้อะไรแล้วก็วิ่งกันใหญ่เลย
โอ
วิ่ง้ นี่ไงกระโดดขึ้นรถไฟไปได้2 คน
อ้าว
เหลืออีกคนนึงเราก็เดินเข้าไปถามอ้าวคุณไม่ไปกับเขา ยืนขำเนี่ย
เอ้าขำทำไมมันต้องเสียใจแล้วเพื่อนเขาไปแล้วยังไม่ได้ไปเลย
แล้วก็บอกเอาคุณขำทำไมอ่ะทำไมคุณไม่เสียใจอ่ะเขาบอกจะไม่ให้ขำได้ยังไงอ่ะ
อืม
ไก่2 คนที่ขึ้นรถไฟไปเนี่ยมันมาส่งผม
เอ้าแล้วป่านนี้ไปถึงไหนในสองคนนั้นน่ะ
สถานีหน้าแล้วคุณ
โอ้ยนี่ผมมีเรื่องอยู่เรื่องบนรถเมล์
อ่ะ
อ่ะ
ขึ้นรถ
ผมเนี่ยเคยรถเสียยางแตกก็จะทำไงอ่ะก็เลยขึ้นรถเมล์ลองขึ้นรถเมล์ดูบ้างขึ้นรถเมล์เสร็จปั๊บ
อือฮึ
สักพักหนึ่งรถวิ่งได้ประมาณ 3-4 ป้าย
อือฮึ
มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาจะลงเขาไปกดกิ่งกิ่งเสียเนี่ย
อ่ะ อ่ะ ว้ายทำไม
ก็เลยพูดบอกคนขับเลย
ว่า
พี่จอดป้ายหน้าด้วยค่ะ
เอ้า
จมูกพี่ไง
ตัวน่าสงสารเนาะ
โชเฟอร์ว่าไงไหม
ทำไม
ขับต่อไปเลยไม่จอด
เฮ้ย
เอ้ยแกล้งคนพิการไง
น่าสงสารเขาเนี่ย
สักพักหนึ่งกดกิ่งไม่ได้ก็พูดอีกแล้ว
พูดว่าไง
พี่จอดป้ายด้วยค่ะ
เออ
เหยียบอย่างแล้วเหยียบเลย เลยไป3ป้ายเลยไม่ยอมจอด
เอา
ไอ้เราก็สงสารเขาเด็เราบอกพี่ไปแกล้งเขาทำไมเนี่ยคนจมูกบี้ไม่จอดเขาลงล่ะ
เออ เออ
โชเฟอร์เบรกเลย หันมามองเลยแล้วพูดเลย
พูดว่า
ไม่กระตือกระบุนแล้วเตือกมาล้อเลียงกู กูที่ไหน ไอ้เราก็เลยพูดตอบไปเลย
ว่า
บอกต้องอัพมี่
วิธีการไปส่งเพื่อนก็ต้องดูให้ดีอย่าไปใจร้อนกับเพื่อน
มองแล้วไงว่าอยาก
เลิกงานขอให้เป็นตลอดนะ
เดี๋ยวช่วงหน้ามาพบกันช่วงแจกซ่าฮาเฮช่วงนี้ พักดื่มเจนี่ฟู้ดสักครู่เดียวครับ
ครับผมช่วงหน้าอย่าลืมนะครับ
โอ้โห
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
ครับกลับเข้ามาสู่ช่วงแจกซ่าฮาเฮ
ช่วงนี้นะฮะขอบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนนะครับว่าตาอย่ากระพริบที่จอทีวี
ครับ
มืออยู่ใกล้โทรศัพท์เอาไว้นะครับช่วงเล่นเกมเนี่ยนะฮะ
โทร02อย่างเดียวนะครับ 02 01อย่าโทรนะครับ01นี่มันเบอร์ขายเจนี่ฟู้ดเขานะฮะโทร02อย่างเดียว
ครับผม อย่างเดียวเท่านั้น
ไปชมกติกากันก่อนครับ
ไปเลยครับ
กติกาแจกซ่าฮาเฮ เราจะมีแผ่นป้ายทั้งหมด 4 แผ่นป้าย และจะเปิดใบแรกให้กับคุณผู้ชม ให้คุณทายว่าในป้ายแผ่นต่อไปจะเป็นตัวเลขที่มากกว่า หรือน้อยกว่า หากตอบถูกทั้ง 3 แผ่นป้าย คุณจะมีสิทธิ์เปิดป้ายรางวัล 1 ครั้ง และในแผ่นป้ายทั้ง 4 ใบจะมีรางวัลดังนี้ค่ะ กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงตรานาโนคอฟฟี่ 2 กล่องมูลค่า 450 บาท เสื้อที่ระลึกจากทางรายการ เงินสด 1,000 บาท และเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กมูลค่า 2,200 บาท เริ่มโทรเข้ามาตอนนี้เลยนะคะ 026922818-9
เอาละครับคุณผู้ชมทราบกติกากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะอย่าลืมนะฮะปิดเสียงทีวีของท่านแล้วก็มือใกล้โทรศัพท์นะฮะ
ฮะ
หมายเลขที่จะมาเล่นเกมกับเราก็คือหมายเลข 026922818 ถึง 9 พร้อมแล้วมาเลยครับ
ครับผม ฟังเสียงจากโทรศัพท์อย่างเดียวนะครับสวัสดีครับจากที่ไหน
น้องส้มจันทวีค่ะ
ส้มจันทบุรีอีกแล้วเจ้าเก่าแม่
ส้ม คนคุณ
เข้าใจกติกาแล้วเราไม่ต้องอธิบายกันมากป้ายแรกเปิดเลยครับคุณต๋อง
มาเลยครับป้ายแรกนะฮะน้องส้มครับ
ป้ายแรกเปิดให้เลย
เป็น
เป็น3นะครับคุณส้ม
หมายเลข3ครับ
ต่อไปมาก หรือน้อยกว่า3ครับ
มากกว่าค่ะ
มากกว่านะครับขอให้มากกว่านะครับมากกว่าครับ
มากกว่า หมายเลข5มากกว่านะครับต่อไปครับมากกว่าหรือน้อยกว่าหมายเลข5ครับคุณส้ม
มากกว่าค่ะ
มากกว่านะขอให้มากกว่านะครับขอให้มากเอาโห้
มากกว่าเป็น โอ ยนะฮะเรียบร้อยนะครับไม่ถูก
นะฮะแล้วแต่ดวง ป้ายสุดท้ายโอ้โหคุณส้มน่าจะโชคดีวันนี้นะป้ายสุดท้ายมากกว่าหรือน้อยกว่า9ครับ
น้อยกว่าค่ะ
น้อยกว่านะครับโอ้ท่านแรกโชคดีนะจับนะฮะ
น้อยกว่า โอ้โห
เพราะมันไม่มีอะไรใหญ่กว่า9แล้วนะฮะแม่คุณส้มนะฮะ
แน่นอนนะฮะ เอาละครับคุณส้มตอบถูกนะฮะแล้วก็จะให้คุณส้มนะฮะเลือกแผ่นป้าย4แผ่นป้ายด้วย
นะฮะ มี
เอาหมายเลข 2ค่ะ
กันนะครับ
หมายเลข 2 ครับ
หมายเลข 2 นะครับหมายเลข2เจนิฟูดเ
ฮะ
ป็นกาแฟปรุงสำเร็จนะฮะนี่นะฮะมูลค่า450 บาทนะฮะน้องส้มนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะฮะติดต่อเบอร์ที่อยู่นะฮะชื่อที่อยู่ชัดเจนที่หลังไมค์ได้เลยนะฮะขอบคุณมากเลยนะครับ
สายต่อไปมาได้เลย
สายต่อไปครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรโทรจากไหนครับ
อะไรนะคะ
ชื่ออะไรโทรจากที่ไหนครับ
ชื่ออะไรโทรมาจากที่ไหนครับ
อ๋อ จากสุพรรณบุรีค่ะ
สุพรรณบุรีนะครับ
ชื่ออะไรครับคุณ
ยุพาค่ะ
ยุพานะฮะ
คุณยุพาจากสุพรรณบุรีปิดเสียงทีวีด้วยครับปิด
ปิดเสียงทีวีด้วยครับเดี๋ยวมันจะดีเลย์ไม่ได้ยินเสียงนะครับ
เสียงทีวีด้วย คุณยุพาเข้าใจกติกาหรือยัง
ค่ะ
ปิดเสียงทีวีด้วยนะครับปิด
เดี๋ยวปิดเสียงทีวีด้วยนะครับคุณยุพาครับ
ค่ะ
ปิดเลยครับมีหอยลายหอยแมงภู่มาขายเหรอฮะ
โอ้ มีหอยแมงภู่ขายหน้าบ้านนะฮะ
รถกับข้าวนะฮะทราบกติกานะพร้อมนะฮะคุณยุพาครับป้ายแรกนะครับเป็นหมายเลข
อะไร
ป๋าหมายเลข4ครับผมคุณยุพาหมายเลข4ครับ
ต่อไปมากกว่าหรือน้อยกว่า4ครับ
อ้าวสายหลุดนะฮะ
สายหลุดนะครับสายหลุดเปลี่ยนป้ายนะครับ
ถ้าสายหลุด เปลี่ยนป้ายนะครับอ้าวสวัสดีครับมาอีกสายแล้วจากไหนครับ
สายหลุด
สวัสดีครับ
จากมหาสารคามครับ
มหาสารคามว่าจังไดเขา
ซื้ออย่างก็อ้าย
ชื่อสุธรรมครับ
สู่ทำปิดเสียงทีวีน้ำเด้อ
ครับ
พร้อมเล่นเกมยังครับ พร้อมเล่นเกมเนาะ
ครับครับ
อ้าว
หูกติกาเนาะเอาป้ายแรกเนาะไอ้สุธรรม
ครับ
ป้ายแรกเป็นหมายเลข
อ้าว
7ไอ้สุธรรมได้หมายเลข7นะครับหมายเลขต่อไปน้อย
ครับ
มาก
กว่าหรือมากกว่า7ครับ
น้อยกว่าครับ
น้อยกว่าเด้อ
น้อยกว่า
น้อยกว่าเป้า
โอ้ย
เรียงกันอีกแล้วนะฮะวันนี้
ได้หมายเลข6น้อยกว่านะครับต่อไปครับมากกว่าหรือน้อยกว่า6ครับไอ้สุธรรม ไอ้สุธรรม
น้อยกว่าครับ
น้อยกว่าพี่หยองดูดิ
น้อยกว่านะครับเอ๊ะ มื่อนี้
จะน้อยกว่า6หรือมาก
มากกว่า
อ้าวโห มากกว่านะครับขออนุญาตครับตอบไม่ถูกนะฮะสายต่อไปเลยนะครับโอ้โหมาแล้วนะฮะ
โอ้โห
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เล่นเกมค่ะ
ชื่ออะไรมาจากไหนครับ
ชื่อสมจีนเชียงรายค่ะ
โอ้เชียงรายนะเจ้าโอ้สาว
เชียงละ
เจ้า
เชียงรายเนาะโอ้ยนี่จะพร้อมเล่นเกมแล้วเนาะเข้าใจกติกาแล้วนะครับ
เจ้า ค่ะ ค่ะเข้าใจแล้วค่ะ
พร้อมนะครับป้ายแรกนะครับเป็นหมายเลข4 นะฮะ
สี่ครับ
คุณสมพินครับ หมายเลข 4นะฮะคุณสมพินมากกว่าหรือน้อยกว่า4ครับป้ายต่อไป
ค่ะ มากกว่าค่ะ
ขอให้มากกว่านะครับขอให้มากกว่าอ้าว
มากกว่า อ้าวน้อยกว่าตอบไม่ถูกขอบคุณมากครับคุณสุพินครับ
อ้าว
แหมตัวนี้กำลังสนุกฮะสายต่อโอ้โหมากระหน่ำเลยฮะ ชื่ออะไรครับผม
คาริกาค่ะ
โทรจากไหนครับ
จังหวัดตรังค่ะ
จังหวัดตรังโอ้โหมาจากใต้เลยนะฮะ
จังหวัดตรังนะฮะ คนใต้คนใต้
เข้าใจกติกาแล้วนะครับ
เข้าใจแล้วค่ะ
ชื่ออะไรนะครับชื่ออะไรครับ
เข้าใจ
ทาริกาค่ะ
ธาริกาชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ออมค่ะ
น้องอ้อม
โอมนะฮะน้องโอมนะฮะ
คุณอ้อมหรือโอม
คุณอ้อมหรือโอมไม่เข้าใจ
น้องออมค่ะ
อ๋อน้องออมน้องออมเข้าใจกติกานะครับป้ายแรก
อ้อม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 
ใจแล้วค่ะ
เป็นหมายเลข7ครับ
หมายเลข7อีกแล้วนะครับ
คุณออมได้หมายเลข7นะครับป้ายต่อไปน้อยกว่าหรือมากกว่า7ครับ
น้อยกว่าค่ะ
น้อยกว่า
ขอให้น้อยกว่านะครับขอให้น้อยกว่านะครับ
โอ้โห น้อยกว่านะฮะได้หมายเลข6ต่อไปครับป้ายต่อไปน้อยกว่าหรือมากกว่า6ครับ น้อยกว่าหรือมากกว่า6ครับ
มากกว่าค่ะ
มากกว่านะมากกว่าขอให้มากกว่านะครับ
เป็นโอ
ขอให้ โอ้โหอันนี้เลขสวยมากเลยนะฮะ
้ยน้อยกว่านะฮะขอบคุณน้องออมมากนะครับ โอ้กำลังสนุกเลยนะฮะเราอยากให้ได้นะฮะได้อ้าวมาอีกแล้วครับสายต่อไปครับชื่ออะไรโทรมาจากที่ไหนครับ
ชื่อกาญจนาอยู่จันทบุรีค่ะ
กาญจนาจากจันทบุรีนะครับโอ้โหแหมสุดยอดจริงๆเลยจันทบุรีนี่ชมรายการของเราบ่อยนะฮะอ้าวพร้อมนะฮะเริ่มเลยนะครับคุณกาญจนาครับป้ายแรกเป็นหมายเลข8
อ๋อมาอีกแล้ว เลข8นะฮะขอให้โชคดีนะครับ
ป้ายต่อไปน้อยกว่าหรือมากกว่า 8ครับ
น้อยกว่าน้อยกว่าค่ะ
น้อยกว่า
ขอให้น้อยกว่านะครับน้อยกว่าครับ เป็นเลข3ครับต่อไปมากกว่าหรือน้อยกว่า3ครับ
มากกว่าค่ะ
มากกว่า
มากกว่านะครับ อ้าว
โอ้โห ต่อไปครับ
ต่อไปเป็นเลข
เป็นเลข4นะฮะต่อไปมากกว่าหรือน้อยกว่า4ครับ
เอา มากกว่าค่ะ
เอามากกว่านะพี่หยองขอให้ได้นะครับเป็น
ขอให้มากกว่าขอให้มากกว่าเพราะ
โอ้โห ตอบผิดนะคุณกาญจนาครับไม่เป็นไรนะฮะแหมกำลังสนุกนะครับแต่ว่าช่วงนี้นะฮะเดี๋ยวเราพักสักครู่นะฮะไปดื่มเจลพูดกันให้สดชื่นนะฮะเดี๋ยวกลับมาแจกรางวัลกันใหม่ในช่วงหน้านะครับสักครู่เดียวครับ
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
แหม โอ้โห คึกคืนกันยามบ่ายแบบนี้
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของแจกซ่าฮาเฮ
อาเฮครับ
เอาละครับ
เข้าใจกติกาแล้วนะครับ
กติกายังเข้าใจกันอยู่นะครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะกดเข้ามาที่หมายเลข 02 692 2818 ถึง 9 ครับมาแล้วครับ
มาแล้วครับสวัสดีครับจากไหนชื่ออะไรครับ
ชื่อน้อยค่ะ จังหวัดนครศรีค่ะ
จังหวัดนครศรีธรรมราชนะพี่น้อง โอ้โหวัน
ค่ะ
ทราบกติกาแล้วนะคุณหมอครับ
นี้มาไกล ทราบกัน
ค่ะ
เปิดแผ่นแรกเลยนะครับ
แผ่นป้ายแรกนะฮะเป็นหมายเลข 9 ครับ
เอาละ
ได้หมายเลข 9 ครับป้ายต่อไปน้อยกว่าหรือมากกว่าครับคุณน้อย
ใบต่อไป
น้อยกว่าค่ะ
น้อยกว่าเป็น
น้อยกว่าแน่นอนนะครับปังอ้าว
โอ้เป็นหมายเลข 0นะฮะอ้าวป้ายต่อไปครับมากกว่าหรือน้อยกว่า0ครับ
อ้าวอ้าว อ้าวอ้าว อ้าวอันนี้น่าจะง่ายนะ
มากกว่าค่ะ
มากกว่าอยู่แล้วนะฮะ
มากกว่านะคุณน้อย
มากกว่านะครับ
เป็น
มากกว่าอ้าวโอ้ยเป็ด
หมายเลข 1อ้าว
มันแล้วแต่ดวงนะฮะขออภัยจริงๆเราสับไปสับมาแล้วแต่ใครจะได้ง่ายหรือได้ยากนะครับ
ครับผม
อันนี้มาก
ต่อไปครับ มากกว่าหรือน้อยกว่า 1มากกว่าครับ
มากกว่าค่ะ
หนึ่ง
เป็นหมายเลข
เลขสี่นะฮะแม่โอ้โห
4นะฮะโอ้โหถูกต้องครับคุณน้อยครับตอนนี้คุณน้อยจะได้เลือกแผ่นป้ายของรางวัลนะฮะเหลืออยู่3แผ่นป้ายครับแผ่นป้ายอะไรมาครับ1 3 4ครับ
หมายเลข3ค่ะ
หมายเลข3 พี่หยองเป็น
หมายเลขสามนะฮะหมายเลขสามเป็นโอ้ยขออภัยนะครับ
โอ้โห
อ้าว
เงินสด 1,000 บาทครับยินดีด้วยครับคุณน้อยจากนครศรีธรรมราชนะฮะบอกชื่อที่อยู่ให้ชัดเจนหลังไมค์ได้เลยนะฮะขอบคุณมากเลยนะครับนี่ฮะง่ายๆครับกับเกมของเราเอามาอีกแล้วครับผม
อ๋อ มา แล้ว
ชื่ออะไรครับจากไหนครับ สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรจากไหนครับ
อ๋อชื่อส้มจังหวัดตราดค่ะ
ส้มจังหวัด
ส้มจังหวัดตราดนะฮะ
ส้มนี่มีสองคนนะอยู่ตราดคนหนึ่งอยู่จันทร์คนหนึ่งครับ
แหมจำแม่นเนี่ยลูกค้าเราเนี่ย <laughs> เอาละครับคุณส้มพร้อมนะฮะ
ค่ะ
แผ่นป้ายแรกเป็นหมายเลข
เลข 3ฮะ
3 นะฮะคุณส้มได้หมายเลข3นะครับคุณส้มครับป้ายต่อไปมากกว่าหรือน้อยกว่า3
มากกว่าค่ะ
มากกว่านะครับขอให้มากกว่านะครับขอให้มากกว่าเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยมันแล้วแต่ดวงจริงๆนะฮะ
โอ้โห โอ้ขอบคุณคุณส้มมากครับเดี๋ยวพรุ่งนี้โทรมาเล่นใหม่นะฮะต่อไปครับ
เราสับไปสับมานะฮะ โอ้ โห
สายต่อไปครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรจากไหนครับ
ยุพาจากสุพรรณบุรีค่ะ
ยุเอาละแม่โทรเก่ง
ยุพา เอ๊ะเมื่อกี้เล่นไปแล้วไม่ใช่เหรอฮะ
เก่งเก่งเขา
สายลูดค่ะ
สายหลุดสายหลุดเมื่อกี้สายหลุดเอาละเราให้แก้ตัวเลยนะครับ
อ๋อสายหลุดไปนะฮะคุณยุพา เอานะฮะตั้งใจนะฮะคุณยุพาฮะปิดเสียงทีวีเรียบร้อยนะฮะดูนะฮะ
ฮะ
ป้ายหมายเลขแรกเป็น
เลข4ครับ
หมายเลข4ครับป้ายแรกครับคุณยุพา
ต่อไปมากกว่าหรือน้อยกว่า4ครับ
คุณยุพาครับ
อย่าปรึกษากันนานครับเราอยากแจกให้หมดฮะ
ค่ะ น้อยกว่าค่ะ
อะไรนะฮะ
น้อยกว่า
น้อยกว่า
น้อยกว่านะครับน้อยกว่าขอให้น้อยกว่าโอ
โอ้้มากกว่าครับคุณยุพาไม่เป็นไรนะครับพรุ่งนี้โทรมาร่วมสนุกได้ใหม่นะฮะโอ้โห
สำหรับวันนี้แม่น่าเสียดายจริงๆนะครับ
แหม นะฮะดูแผ่นที่เหลือนะฮะแผ่นป้ายที่เหลือนี่นะฮะ
แผ่นป้ายที่เหลือนะฮะอยู่นี่นะฮะ
ครับผมโอ้โหทั้งเสื้อแล้วก็เจนี่ฟู้ดมูลค่า 2,200 บาทนะครับแหมคุณผู้ชมครับแหม
ครับ สำหรับวันนี้หมดเวลานะครับพวกเราสองคนต้องไปกันก่อนนะครับผม
บอกถึงป้าอ้วน
ป้าอ้วนนะครับ
จากชลบุรีที่โทรมาเล่นเกมเมื่อไหร่เมื่อวานเหรอฮะ
เมื่อวานก่อนโน้นสายหลุดไปแล้วก็ไม่ได้ติดต่อกลับมาเลยช่วงนี้ติดต่อกลับมาได้เลยนะครับหลังจากเลิกรายการแล้วก็ติดต่อมาได้นะครับเพราะเราจะได้
นะภายในอาทิตย์
ภายในวันอาทิตย์นี้ภายในอาทิตย์นี้นะฮะเราจะได้ส่งของไปถูกนะครับ
นะฮะว่าได้แน่นอนนะฮะของแจกของเรานะฮะอย่าลืมนะคุณผู้ชมครับติดตามชมรายการของเราได้นะฮะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์รายการดีๆแบบนี้สนุกสนานแบบนี้
ครับ ครับ
ชมปุ๊บฮาเฮแล้วได้ของแจกด้วยเนาะ
ครับผม
วันนี้พี่ต๋องและพี่หยองนะฮะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะฮะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ